พี่น้องก่อนสิไปหาน้องหมวย ไปถามเบิ่งความรู้สึกของน้องโนดว่าเป็นจั่งใดเราสิไปถามกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องน้องโนดน้องโนด
เช้าเลย
เป็นจั่งใดเว้าสู่อันน้องฟังหน่อยเอื้อย
อีแหล่มึงเบิ่งจับเบิ่งขี้กูด้วยกูยั่งวันนี้
อ๊าด
มันจะไปกินเขามากก็จะยังบอกครับ
พี่น้องสิ สิเว้าหยังสู่ฟังเดี๋ยวเดี๋ยวทองแหล่สิอธิบายไปเนิ่นๆก่อนว่า พี่โนดได้ไปหาหอยเนาะกับอ่าทีมเพื่อนๆหลายๆคนเนาะไปหาหอยเราก็บ่รู้ดอกว่าฝนสิตกมาตอนใดแต่ว่ามันก็ฮ้องมาแต่โดนๆแล้วแต่แต่ไกลๆแล้วเนาะ
แมน แมน
บัดนี้พากันไปหาหอยจักคน
ไปหลายหลายบักคัก
อื
หลายบักประมาณห้าหกคน
ม ห้าหกคน
งมทะแหลกงมหอย
เออเออเว้าให้ฟังแหน่
ฝนก็ตกแล้ว ฝนตกแล้วแต่ว่า
เออ
มันจะฟังอย่างนึงก็แบบคือจังเรื่องตลกแต่ว่าอีกจังนึงคือจังแบบจะได้กูก็ตายจะได้พ่อแม่กูอะไรมาหาเอา
มัน มัน เออเออ
แล้ววันนี้ตกฝนตกเลยพากันงมไปงมมาหั่นล่ะเว้าเล่นเว้าหัว
เออ เออ
ฝ่าลงเธอเดียวเปี้ยงกันเฮ้ยแล้วแล้วแล้วล่ะคือมันบ่แห้งแล้วพากันไปนั่งกินข้าวอยู่ศาลาหกเหลี่ยม
เออ
บัดนี้ตกมาแห้งบักคักแห้งแห้ง
อืม
เทิงลมเทิงหยังมากระเทยกอดกันอืยู่บัดนี้
อ ม อืม
นั่งอยู่ศาลาหกเหลี่ยมแล้วก็กอดนั่งกอดกันอยู่
อ
ก็คือว่ามันืสิบ่แห้งคือว่ามันจะเซาแหละแต่ว่ามันส่ำนี้
ม อืม อืม
ตกแห้งไปแห้งมาบัดนี้แห้งเข้าแห้งอะลมบักคักเลยเด้เธอ
อืม
ง่าไม้วัดวัดอยู่หั้นนั่นวัดนั่นจนสังกะสีอิหยังปลิว
อืม อ
โอ้ยแบบเป็นตาย้านบักคักบัดนี้มันก็แรงบักคักบัดนี้ก็เขาก็เลยอั่นครูรถครูปอก็เลยมาเขาก็เลยก็เขาก็มาเบิดแล้วเหลือฉันสามคน
ื ม อืม อืมอืม
ฉันไอ้ต้นพี่เก๋
อืมอืม
เหลือสามคน
อืม
บัดนี้ลมลมช่วงสุดท้ายน่ะเธอแรงบักคักฉันว่าอีหลีถ้าฉันบ่มีตกก้นเสาน่ะฉันก็ปลิว
อืม อ
ฉันว่าอีหืลี
ม
ปลิวบัดนี้ฉันน่ะแบบกอดกันฟังพนมมือจั่งซี้ล่ะท้องแหล่
<laughs> นบถึงหาคุณพ่อคุณแม่บ่
เออ นมมือทั้งมือทั้งมือกอดกกเสา
เออ
พี่เก๋ไอ้ต้นกอดกันอยู่เนี่ยนอนอั่นยืนกอดกันเลยฉันกับไอ้ต้นไอ้เก๋สามคนพี่น้อง
อืม อืมอืม
จั่งใดก็ไปจั่งใดก็ตายกูว่าจั่งซี้ล่ะจั่งใดกูก็ตายมื้อนี้ซั้นดอก
อืม อืมอืม
ทั้งนบหาโคตรเหง้าพุทธศักราชหั้นล่ะอีหลี
<laughs> มี
โคตร
มีพาบูชาอยู่ไสนบถึงอย่างเดียว
เออ โคตรเหง้าฉันยืนอ้อมฉันแล้วว่าจั่งใดกูก็ไปฉันคิดนะ
เออ เออ
จั่งใดฉันก็ฉันว่าอีหลีอันนี้จะจนหัวจนฉันบ่คิดหยังเลยในสมอง
เออ
ฉันว่าจั่งใดกูก็ตายแล้วซั้นดอก
เออ
เอออยู่ไปนบไปนบมาโคตรเหง้าก็ยืนอยู่ข้างข้างนั่นล่ะ
อืม
จั่งใดลมก็เลยเออเซาเซาแล้วก็เลยพากันมาลี้แล่นมาลี้อยู่เรือนเขาเจ้า
อื
เรือนหลังคาวัดอิหยังไปเบิด
ม อืมอันหลังคาไอ้วัดไอ้วัดวัด
รถ แม่นวัดวัดที่เออ
วัดที่เราไปรำอันนั้นบ่
แม่นหลังคาวัดไปเบิด
อื ม
แล้วบัดนี้ก็เลยอั่นต้นไม้อยู่นั่นหัก
อืม
เธอเป็นตาย้านอีหลีเลยเทิงอันตรายอีหลีเลยอย่างหนึ่งก็เรื่องอยากหัว
อันนั้นเนาะ
ว่ามันสิบ่อยู่
อันคือว่าอั่นเราเคยเห็นแต่ในต่างประเทศเนาะ
อืมแม่น
มันลมแรงแล้วมันพัดนู่นพัดนี่แหม
แม่น มอไซค์ล้มระเนระนาดอยู่เลาะหนึ่งต้นไม้หัก
เอาบัด เอาบัดนี้ฉันสิเว้าสู่ฟังบัดนี้ฉันก็เกือบตายกับอีโยสองคน
อืม เออ เออ
อีโยตื่นอั่นบ่ายสองแม่นบ่
อืม
ประมาณบ่ายสองฉันก็ซักผ้าแล้วฉันก็ตากผ้าเรียบร้อยปั๊บแม่นบ่แดดก็ยังส่องจ้าแบบว่าโอ้เป็นตาแห้งเป็นตาหยังอยู่ฟ้าก็ร้องมาไกลไกลพู้นบัดนี้
อืม
ที่แรกก็อั่นว่าสิไปกินอาหารตามสั่งแม่ใหญ่ปุ๊กก็เลยว่า อั่นมึงคือบ่เอารถไป
อืม
ก็สิได้ฝากใช้ซื้อนั่นซื้อนี่แล้วก็ฝากไป
อืม
บัดนี้เราก็เลยว่าเอ้าฉันก็ขับก็ขับไปบัดนี้เราไปอั่นไปฮอดร้านอาหารตามสั่งปั๊บก็กินข้าวไปก็เว้าเพิ่นไปเว้านัวหัวม่วนไปปึ๊บกำลังเว้าพื้นคนอยู่บัดนี้ฟ้าผ่าอั่นฟากอันนั้นแหมฟากอันข้าง
อืม
ธกสหม้องต้นไม้ต้นอั่นต้นยูคาแหม
อืมอืม เออฉันเห็นพวกฉันเห็นมันลงอยู่เห็นมันลงอยู่
เปรี้ยงลงบักแรงบ๊ายตายตายมึงปิดโทรศัพท์ไปอียอว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม เออ อยู่หันกระเทยกรี๊ดว่าซั่นกระเทยเนาะฟ้าลงมาแล้วก็กรี๊ดว่าซั่น
โอ๊ย กินข้าวก็บ่อิ่มซ้ำ
อืม
มันพัดแบบบักแรงแบบหลังคาแบบว่าโอ๊ยอย่าปลิวเด้อหลังคาก็ดายบัดนี้เอารถไปจอดอยู่หม้องอันนั้นแหมเจ้าเห็นหม้องอั่นไอ้ร้านยี่สิบบาทบ่
อืมเห็นเห็น
ไอ้ศาลาอั่นศาลาอั่นหกเสาน่ะ
เออเออเห็นเห็น
ที่มันบ่มีอิหยังน่ะข้อยรถเอารถแม่ใหญ่ปุ๊กไปจอดอยู่หั้นบัดนี้
อืม
บัดนี้ลมไปทางพี้ก็บ่เป็นหยังดอกอันเทิงอันป้ายอันร้านเล็บป้ายอิหยังเหี่ยมาพี้เบิด
เออ มันปลิวติ
มันลอยมามันลอยนำน้ำแหม
มันกระเทยมันเป็นตาย้านอีหลีซอยอีหลีมันเป็นตาย้านบักคัก
ป๊าด บ่เคยเห็นจักเทื่ออีหลีเกิดมา
อืม
บัดนี้อั่นบัดนี้มันพัดมาทางพี้ปึ๊บพัดทางพี้โดนอยู่บัดนี้มันตีมาทางพี้บัดนี้อันศาลาหกเสานั่น
โยกเลย
โยกมาอยู่จั่งซี้ล่ะโยกแคงมาอยู่จั่งซี้ล่ะแกมันทับรถแม่ใหญ่ปุ๊ก
อืม อืม
ฉันว่าว้ายฉันอั่นคันทับนี่ฉันเสียเงินหลายอีหลี
เออเออ
เสียค่าเสียหายเนาะ
เออ
ในเมื่อเราเอารถเขามาเนาะเราก็ต้องรับผิดชอบแม่นบ่ล่ะเออเงินหมื่นงูลามมามันสิบ่ยัง
แม่น อืม เพราะมันมันเป็นตาย้านอีหลีตอนไปแดดบ่ต้นไม้เนาะ
ป๊าดโถ
แดดบักแรงหนึ่ง
อืม
แต่ฉันก็เคยเห็นสมัยแต่กี้
อืม
ไปเลี้ยงงัวนำแม่
อืม
แต่น้อยน้อย
อืม
ไปเลี้ยงงัวนำแม่ได้นั่งกอดอยู่ใต้เสาเถียงไห้สองคนกับแม่แม่ลูก
อืม อืม
งัวก็เหี่ยบัดนี้ฟังไห้งัวเหี่ย
อืม อืม
บัดไห้มาฮอดเรือนงัวอยู่คอก <laughs> อีขี้ข้าซั้นดอกกูสูนให้งัวสมัยแต่กี้เคยเห็นอยู่แต่มันก็บ่แรงปานนี้
เออ อืม
เคยเห็นแต่ตอนน้อยน้อยไปเลี้ยงงัวนำแม่อยู่กลางไร่กลางนาเนาะสู
อืมอืม
แต่เนี่ยมาพ้อกับเจ้าของมื้อนี้โอ๊ยกอดกันเนาะจน
ป๊าด
นบมือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซั้นดอก
จนว่าข้อยสั่น บัดนี้รถ อั่น ศาลามันแคงแล้วปั๊บ
คอยจนท่องคาถาอาจารย์ออกมาตัว
<coughs> บัดนี้ฉันเลยถามถามอีโยไปโยจั่งใดก็ต้องโสตายแล้ววะ
ขยะอะไร
ขี่มาเลยว่า อั่นไกลปานใดบ้านพักก็ต้องเข้าไปวะ
เตี๋ย
พอดีฝนมันก็รินรินก็บ่แรงดอกแต่ว่าก็ตกอยู่บัดนี้ อั่น รถ อั่น ผ่านบ้านแพงนั่น
อืม
จอดเบิดซุคันแหมเอา
โอ้สูง
ฝนมันแรงหลาย
ที่เขามาน่ะน้ำท่วมครึ่งรถก็ไม่ท่วมท่อไม่ไงปุกลุกนี่นะ
แห้งอีหลี
พี้
เออ
น้ำอั่น
มันเออตอนมาสักท่วม
น้ำฮอดพี้แหม ป๊าดบ่เคยเห็นบ่เคยนั่นจักเทื่อ
ฉันก็เลยได้หมักม่วงมาถุงหนึ่งยางมานำทาง มาแต่สารหกเหลี่ยมเนาะเขาหนีเบิดเนาะ
เออ
อาต้นก็จะเก๋ขี่มอเตอร์ไซค์มาฉันเลยได้หมักม่วงถุงหนึ่งยางมานำทาง
อืม ไม่
คันมีถุงปุ๋ยอยู่ยันเต็มถุงปุ๋ยอยู่
แม่แม่ใหญ่ปอขี่รถไปรับ อั่น ซุมหนึ่งติ
บอเราก็ไปหาหอยคือกันไปเล่นน้ำหาหอย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
รถมาบ่เบิด
อืมอืมอืม
ฉันก็เลยอยู่หัน
อืม
กอดกันอยู่สามคนเธอตะลึดโตนบักคัก
คือว่าอีหมวย อั่น เกิบเสียแม่นติ
อืมฉันเลยแลนเอาสวิงเกือบอีหมออยู่กลางน้ำ <laughs> เออ
อีหลีน่ะ ป๊าด
เธอมันเป็นตาญาติอีหลีฉันว่าอีหลีทำให้ฉันว่ามีต้นเสาฉันกับปิวฉันว่าอีหลีอันนี้นั่น
ป๊าด
ปิวปิวคัก
เราเคยเห็นแต่ อั่น ประเทศญี่ปุ่นประเทศหยังไปจั่งซั้นเนาะ
แมน ป๊าดมันแห้งอีหลีสันดอก
มันแรงคักพี่น้องขาผู้ใดบ่ได้มาสัมผัสกับตัวนี่คือแบบว่า
อืม ชีวิตเสี่ยงตายอีหลีเนาะ
อืม ชีวิตเสี่ยงตายอีหลีคันบ่มีบุญก็
แม่นฉันมีอยู่
บุญบ่ช่วยเราก็ตายแต่โดนแล้วอีหลี
ฉันมีก่อนฉันมีบุญ
เออมันมันเกี่ยวกับบุญกับนั่นเราตั่ว บางเที่ย
ฉันคืดไปเบิร์ดฉันว่าโคตรเหงาฉันยืนอ้อมข้างอยู่ฉันว่ามาซอยฉันด้วยสันดอก
โอ๊ย
ฉันย่านมาคัก
ฉันขี่รถมา อั่น เกแม่น อั่น นั่น
นั่นแหละ
เว้าเว้าหยังก็บ่ออกเว้าหยังก็ตำป่าตำเมียงคนสั่นหลายมันความรู้สึกมันแบบว่าสั่น
แม่นมันเออมันสั่นมันย่านอีหลีเด้อเธอ
ป้ายทำเล็บก็ปลิวมาพี้ อั่น แจกันดอกไม้เขาเจ้าเขาปลูกไว้ก็ปลิวลง อั่น คว่ำลงบัดนี้โอ๊ย ว่าแต่หลังคา อั่น ร้านอาหารตามสั่งอย่าปลิวเด้อว่าว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
มันโยกหลายเทื่อแล้วเนาะมันค่าลวดอันนั้น
เออ
มันโยกมันโยกแล้วบัดนี้น้ำก็ไหลมา อั่น หม้องข้างล่างน่ะไหลเบิดบาดนี้ไหลน้ำท่วมมาโอ้ตาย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  ฉันละนบถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระเยซูพระอีหง่างพระสังกัจจาย
เฮือนเขาเจ้ารอดนั่นหลังคาปลิวเบิด
อื
อืม แต่ว่าวัดหลังคาวัดปลิวออก
ม อืม
เต็มอยู่เลาะอันหนองข้างหนอง
บ่หยังดอกเราย้านแบบว่าหลังคามันปลิวมาถ้าเกิดว่าเรายืนอยู่ข้างหยังหรือว่ายืนอยู่หม้องหน้าวัดอะหยังก็ช่าง
แม่น อืม
ย้านมันปลิวมาสักคอเราแหม
แม่น
แม่นบ่ซั้นน่ะ
แม่น
เอออันตรายอีกแบบหนึ่ง
จ้าแม่ จ้า
โอ๊ย
จ้าจ้า
ตาย้านตาย้าน
แม่น ฉันน่ะสั่นว่าซั่น
ผู้ใดบ่ไปนี่คือนอนอยู่นี่ก็คือว่าถือว่าโชคดีไปแต่ว่าผู้ไปนี่ติ
เออ
<laughs>
แม่น ฉันว่าอุ๊ยฉันว่า ฉันรอดชีวิตมาแบบคือจั่งอั่น ปาฏิหาริย์เนาะ
ปานเล่นหนังเนาะ
ตายคืนติ
ปานเล่นหนังแม่นบ่
เออปานเล่นหนังหนังก็มาปานฉันว่าอีหลีฉันว่าอื้อตาย้านอีหลีทองแหล่
เออ อืม
เจ้าแม่มาสิ
อืม
เฮ้ย
เรียนนางเจ้าแม่เปิดตัวเนาะเปิดตัวเจ้าแม่เนาะ
อืม
นางจีน
น้องโนดน้องโนดก็ประสบการณ์อีกแบบหนึ่ง
ลมเนาะ
แต่ว่าสิไปถามน้องหมวยว่า
เต๋อตอนหาอีหมวย
อีหมวยแฮ่งเป็นตาอยากหัวเด้อ
กอดกระเทยกอดกันในห้องแหลงก็เห็นว่ากูหัวถ้าแยกปอแลนกอดกันว่าสิแล้วลมมาแห้งๆเลย
ติ ไม่ไม่ใช่ปอบว่าจั่งใด
ยายปอกับหัวหัวมาเคยเห็นก็เลยพากันเขาก็เลยพากันขี่รถมา
เออ
แต่แต่เบิ่งจังนึงกับแต่อยากหัวเบิ่งจังแต่สงสาร
เออแต่สงสาร
อืม
ทั้ง
สงสารเจ้าของ
ทั้งสงสงสารทั้งจากหัวแหม โอ้ตายตายตายประสบ
เขาเจะขี่รถมาดูเขาจะเป็นเซ่เนาะรถเขาเจะ
เขาเจ้าเขาขี่รถไกลบ้านแพงก็บ่ได้ ต้องจอด ต้องชะลอเพราะว่าลมมันแรงแหม
เธอแห้ง
มันปลิวคือจั่งพัดรถนี่แบบว่าปลิวเวินเวินเวินไปซี้แหม ป๊าด ฉันว่าตาย้านแรงคัก
ขี่มอไซค์น่ะขึ้นลม
ฉันเกิดมาตั้งตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ฉันบ่เคยมาพ้อจั่งซี้จักเทื่อ
เต็มสาม อืม
เคยพ้อแต่อยู่เรือนดอก แต่ว่าเรือนก็บ่ปานนี้นั่นนะ
แม่น
เรือนแต่กี้มันสร้างบ่ทันแล้ว มันก็เลยแบบว่าน่ากลัว
ว่าถ้าเป็นเฮือนใหม่นี่เนาะแฮ่งตาย้านเดะนี่
เออ ถ้าเรือนแบบว่าเรือน เรือนมีแต่เสาแล้วข้างล่างบ่มีบ่มีพื้นหยังซี้มันเป็นน่ากลัวเดะ
เฮือนชั้นเดียว แม่น โอ๊ยอันนี้ตาย้าน ตาย้านว่าซั้น
มันสามารถที่แบบว่าพัดไปได้เดะ
ตาย้านตาย้านแรง
นะคะนี่ก็คือประสบการณ์น้องโนดพี่น้อง เว้าสู่ฟังเพราะว่าน้องโนดก็ไปหาอั่นหาหอยเนาะเอื้อย
แม่นตาย้าน
ไปหาหอยอยู่ริมบึง กะเทยจักคนเกาะหกคนบ่ มีมีไผแหน่
แม่นหลายหลายอยู่มีพี่สิริต้า
เออ
อีหมวยอีต่อฉันพี่ต้นพี่เก๋ครูปอพี่ก้าอีซันดิวไปเทื่อแรกนั้นมีแต่อีบ่ลงน้ำบัดสุดท้ายเปียกเบิด
อืม เออ
ฝนสาด
เออ
เปียกเบิดสะดวกก็เลยพากันเฮ็ด
อืม
สรงน้ำผู้เฒ่ารดน้ำยายปอสงกรานต์เทื่อแรกพากันเว้าเล่นบัดนั้นฝนมาอีหลี
เออ โอ้ย
เนาะอุ๊ยศักดิ์สิทธิ์คักหมู่ฉันก็เลย
นะครับพี่น้อง นี่นี่เป็นคร่าวๆเด้อนี่
อืม
เดี๋ยวคลิปอันคลิปต่อไปเดี๋ยวไปถามน้องหมวยกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาขอบคุณสำหรับข้อมูลจากพี่โนตเด้อประสบการณ์
จ้าจ้าแต่มันตาย้านอีหลีฉันบอกเลย
มันเป็นตาย้านอีหลีคันบ่มาสัมผัสนี่บ่รู้เดะว่ามันเป็นจั่งใดว่าแม่นอั่นอยู่ประเทศญี่ปุ่นพู้นล่ะนี่ อ่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณอั่นพี่โนตที่ให้ข้อมูลค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราสิไปถามน้องหมวยบัดนี้